สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Rotor Gamer ที วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวละครในเกม Blind Legends เหมือนเคยครับ ผมจะมารีวิวตัว Brown ผู้พิทักษ์ครับ เป็น Brown ที่เก่งใช้ได้นะครับ เอาไปใช้นะครับ ในด่านสองร้อยกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าด่านไกลๆผมยังไม่ไปทีว่ามันจะใช้ได้ไหม เคยมาดูที่อย่างแรกของมันเลยครับ พลังนะครับ เป็นเกาะเสื้อเกาะ มันจะเป็นสายพลัง เป็นสายพลังตัวนี้ ทุกคลิปทุกคลิปผมพูดผิดหมดเลยที่จะมันเป็นสายพลัง อุ๊ย ไปกดผิด ไม่ใส่ของก่อนนะครับ มีแต่แบบ มีแต่แบบอะไรอ่ะ เหมือน เนี่ย มันเป็นสายพลังนะครับ ใช้แร่อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบห้านะครับ โจมตีอยู่ที่สองหมื่นก็เยอะใช้ได้นะครับ เลือดอยู่ที่ห้าแสนเยอะครับ แต่เกาะเนี่ยครับหนึ่งหมื่นเจ็ดมันเทียบเท่ากับอันไม่ได้เลยครับ อันนี้มันเก่ง เก่งเกินนะครับ ขนาดตัวนี้มันเป็นตัว ตัวเก่งนั่นแหละ ความเร็วในการโจมตีปกติครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้า ช้ามาก มันช้านั่นแหละ แต่ผมขอบอกเลยว่ามันช้ามาก มันมีอยู่สองร่างนะครับ คือบาวสองดาว เอ้ย บาว บาวซุปเปอร์บาว บาวชุดนอน บาวชุดกบ แล้วก็บาว ทันเดอร์ ทันเดอร์บาว แล้วก็บาวนักฆ่า แล้วก็ กลายเป็นบาว บาวผู้พิทักษ์นะครับ มาดู skill แรกของมันเลยดีกว่า อัปเปอร์คัตครับผม สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรู โดยการปล่อยอัปเปอร์คัตอันทรงพลังภายในพื้นที่ที่กำหนด พลังโจมตีระยะโจมตี สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ skill นี้มันอะไรครับ React React Electronic Punch Electronic Punch นะครับ อัญเชิญหมัดยักษ์ เพื่อสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้แก่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอา ให้แก่ศัตรู พลังโจมตี คูณ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายพื้นที่นะครับ เหมือนมันตีหมู่ครับ หยุดการเคลื่อนที่ สาม วิ เหมือนติดสตันครับผม มันติดสตันทีนึงก็เคลื่อนที่ไม่ได้แล้วครับ โอเค ไป วันนี้ผมก็จะมารีวิว จะไปเล่นด่านกัน เข้าไปเลย แหมวันนี้เร็วเว้ย สองร้อยหกสิบสอง นกอยู่ที่สิบสองนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้เยอะไปไหน ใช้แบบโคตรเยอะ ใช้เพื่อนไหน เออ แล้วตอนนี้ตังค์ผมก็มีอยู่หกแสนแล้วครับ เดี๋ยวถ้าครบ ครบล้านหนึ่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมสร้างกิลด์แน่นอน ใช้ น้ำผึ้ง มา สิบสองเร็ว ใช้ขนนกสิบสอง ใช้เยอะมาก ตอนนี้รูรูบี้ผมอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสี่ มาครับ ผมสั่ง ตัวไปแล้วนะครับ มันยังไม่ใช้ skill ที่นะครับ ให้ตัวนี้ไปด้วยดีกว่า ให้มันใช้ skill แบบคูณสอง เอ้ย โอ้ยเนี่ยครับ มันใช้ท่า uppercut แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูไหมนะครับ uppercut เออ เออ ให้ใช้ skill อย่างรวดเร็ว ว่ามันจะเริ่ม skill อย่างไร โอเคแล้วครับ อิเล็ก Electro Electro Punch ครับผม ใช้แล้วครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันติด stun กันด้วย uppercut มาเยอะมากเมื่อกี้ มา อืม อืม Electro Punch ติด stun เอาเข้าให้ เออ uppercut Electro Punch เอาเข้าไป โอ้โห ตัวนี้ใช้ skill ง่ายมาก ไม่เหมือนตัวอาร์ตเลยกว่าจะใช้ได้นี่นานมาก ตัวนี้ก็ดีนะครับ ใช้แร่น้อยด้วย ก็สามารถเอาไปแบบไปบล็อกได้ Electro Punch อือหือ เออ Electro Punch หายหมดเลยครับ มันตีเป็นฝูง เอ้า เด้งออกเฉย เข้าไปใหม่ โอ้ เมื่อกี้ผมน่าจะกดหน้า home นะ ไป ไปต่อ อืม โห มันใช้ท่า Electro Punch เยอะมาก คุณลองดู โจมตีอยู่ที่สองหมื่นนะครับ ก็แรงใช้ได้ ผมเพิ่งมาสังเกตว่าไอตัวที่ไอตัวที่หน้าเหมือนปลาหมึกแล้วก็ทีนี้ มันจะสั่งอะไรมาด้วย หยุดดูด้านบนอ่ะ มันเหมือนมันสั่งลูกน้องมันมาดู แล้วก็วางระเบิดบูม อืม Electro Punch ชนะครับ Electro Punch โคตรเก่ง Brownผู้พิทักษ์นี่เก่งมาก อือหือ เร็วเกม อืม ได้ตังค์ตาละสองหมื่น เจ็ดดาว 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 ได้บอสโง่ๆคนหนึ่ง โอเค อู้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกัน แน่นอนกับคลังอาวุธ คลังอาวุธลับ ผมได้ไปแน่นอน ไม่ต้องกลัวครับผม ง่ายจะตายเกมนี้ มันไม่ง่ายแล้วครับ มันง่ายแหละ แต่ต้องใช้ขนนกเยอะนะครับ ผมเลยไปไปแบบช้าๆ กระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปครับผม ขนนกอยู่เหลือห้าทำไง ไปลองเล่น stage พิเศษดีกว่า ฟืบ เล่นด่าน นี้ Brown ผู้พิทักษ์ได้แล้ว ไอ้ Brown นะผมเปิดกัชชาได้นะครับ อืม เล่นด่านนี้ ดีใช้ได้ ผมจะใช้เพื่อนกับกากหน่อยดีกว่า ฟ้า ใช้ ลุดดินนี่ เอาใช้เพื่อนคนนี้แล้ว แล้วมันจะขึ้นมาทำไมให้ใช้อีก ลีซินโปรเพลเยอร์ ที่จริงมันชื่อลีซินโปรเพลเยอร์ โอ้โห ขนนกเลยหนึ่งแล้ว เล่นจ้า อะไรทำไมมันอ่อนจัง อ่อนเกิน โอ้พันทีละสองครับผม แปะ โอเค ก็ดีใช้ได้ สั่งไปอีก ขอสั่งไปหน่อยตัวนึง ให้บัฟ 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 ให้บัฟมันเยอะขึ้นหูโป้งครับผม หายหมด หายหมด หายหมดครับ หายหมด บูม บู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 ไปหมดแล้ว ที่มันไปหมดแล้ว ย่า อือ อัปเปอร์คัต เมื่อกี้เขาใช้ท่าอัปเปอร์คัต เข้าไป เอาเข้าไป อัปเปอร์คัต อืม เอาเข้าไป อือ อิเล็กโทรบัฟ เอาเข้าไป อือหือ หายหมดแล้ว ตัว ตัวอันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ กับ เจนนี่กระดิ่งทอง ผมก็ได้รีวิวไปแล้ว ออโต้เลยดีกว่า เอาเข้าไป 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 โคตรง่ายเลยเกมอะไรเนี่ย ถ้ามีเสียงอะไรผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ฟืบ ได้ตังค์สามหมื่น โอ้ ได้เซรี่ โอ้ย มินิเค้กโลเชอรี่ เหลือหนึ่ง ทำไงดี เล่นด่านหนึ่งได้ไหม ด่านหนึ่ง โห ด่านหนึ่งก็มันก็ยากแล้วอะ โอ้ ใช้ตั้งห้า โอ้ my god เล่นอะไรด่านไหนไม่ได้เลย โอเค ไม่เล่นก็ได้ ไปเล่นด่าน arena ก็ได้ arena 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 ตึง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  โอ้โหอุ้ยเขาก็มี Brownผู้พิทักษ์นะครับ อืมเก่งใช้ได้เด็กนี้ เอาอันนี้ไปตัวบัฟผมจะใช้แค่สามตัว เฮ้ยสัก สัก สักกี่ตัวดีตัวนี้ก็บัฟนะ เอาไปสักประมาณ เอามูลไปด้วย แล้วก็ขาดไม่ได้คือ Brownผู้พิทักษ์ อยู่ไกลเลย Brownผู้พิทักษ์ ไป อีกสักตัว ตกลงว่าผมผมใช้แค่แปดนะครับ ฟุบไม่ต้องใช้เพื่อน งอเก่งขนาดไหน เร็วดิ
Three,
two one five ตึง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  โอ้ยมันทำแล้วครับ บัฟไว้ครับผม วิ่ง ตาย ตายครับตายไม่เหลือผม บัฟพอดี น้องผมมา เมื่อกี้น้องผมมายุ่งผมเลยหยุดเบรกผมก็เลยตีชนะครับผม มาสุ่มอันแรกดีกว่า ตึ้ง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  โอเคได้ขนนกหนึ่งอันได้ตังค์หนึ่งพันเยี่ยม อีกด่านหนึ่งอีกสักด่านอีกสักด่าน โอ้ด่านนี้น่าจะแพ้แน่นอนไม่เชื่อดู ผมว่าผมแพ้ครับผม ไม่ใช่คนดู ปา ตึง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 
One, fight!
ไฟ ตึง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  ตึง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  ตึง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 อิเล็กโทรบัฟเขาให้ หายครึ่ง หายครึ่งหมดเลยฟูบเขาให้ผม เอาไม่น่าเชื่อชนะ โอ้โหบัฟผมมันน่ามาแรงเกิน โอ้โห อืมอืมบัฟบัฟบัฟให้เต็มครับผมชนะโอ้โหจะง่ายไปไหน Brown นี่มันเก่งจริงๆ ตึง ใช่อันนี้ ตึงตึงตึง โอ้ได้สองดาวได้สองดาวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สองดาวจะดีใจทำไม โอเค โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับตัว Brownผู้พิทักษ์นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ผมเลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ